เนาะกับเรื่องของคุณครับอ่ะคุณอินก่อนเลย
ครับ เราสองคนครับกับซีรีส์เรื่องใหม่วันดีวิทยาครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ อ่า เรื่องราวเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
คุณเกรทฮะ
ก็อย่างชื่อเรื่องเลยครับวันดีวิทยานะครับ ก็จะเล่าผ่านมุมมองของนี่ครับ
คุณหมอวันดี
สุดแซ่บที่สุดในโรงพยาบาลของเรา
แพทย์ที่เซ็กซี่ที่สุดในโรงพยาบาล
เออ
เคลมแล้วว่าเป็นแพทย์ที่
แล้วคุณ นะ
<laughs> เคลม
เรียบร้อย
เออ
แล้วก็
เซอ
แซบแซบขนาดไหนที่ว่าแซบ
อ่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยเป็นหมอที่ค่อนข้างเนิร์ดแล้วก็จะมีความรักที่คลุมเครือกับพี่ปาป๊อตครับผมใช่อยู่ประมาณ8
ครับ
ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายผมโดน
ครับ
หักอกครับผมอกหักผมก็เลยแบบว่าไปสังสรรค์แล้วก็คิดว่าเฮ้ยคืนนี้แหละผมจะ
อืม ครับ
เออ
ต้องแบบหาสักคนเพื่อเริ่มต้นใหม่เป็นแบบ one night stand ให้ได้
ครับ
ผมก็ไปเจอเขา
ต้องเป็น
อืม
เขาก็ไปที่เดียวกัน
ครับ
ไปที่เดียวกัน
ซึ่งผมรับบทเป็นยอยักษ์ก็เป็นนักมวยดีกรีแชมป์
อ่า
และด้วยชื่อค่ายของผมมันชื่อว่าเผด็จศึก
ครับ
ก็เราก็เลยมาเผด็จศึกกันพอดีในค่ำคืนนั้นนะครับ
ใช่แล้วเรื่องวุ่นๆก็เริ่มเกิดขึ้นต่อไปครับ
<laughs> ถูกต้องใช่ครับ
เออนี่คือแบบว่าฉากอินทรง NC มันต้องไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นแล้วใช่ไหมฮะผมก็เห็นพร้อมกันเหมือนกัน
อืม
ครับ
เออ
มันฉ่ำๆอ่ะเนาะ
ช่ำๆอ่ะเนาะ
ฉ่ำ
ผมว่ามันเต็มที่อยู่
ขนาด เขาเซ็นเซอร์ไปแล้วผมยัง ขนลุกตัวเองเลยเหมือนกัน
อุ้ยแต่ตอนเล่นก็สุดเหมือนกันนะสุด
มันก็ต้องให้มันผ่านไปให้มันแบบได้ใน take เดียวไม่กี่
เออ
take เพื่อให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยเราก็เลย นั่นแหละครับที่ทุกคนได้เห็นกันไปนะครับ
อันนี้เป็นการร่วมงานกัน
ๆครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรกที่ GMMTV
อ่า
แต่ว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วแล้ว
GMMTV อ่ะ
ครับ
ก็เคยจัดดีเจด้วยกันมาก่อนเมื่อ10 ปีแล้วถ้าคุณทันนะฮะ
โอ้
เกือบ 10 ปีใช่
แก่เหมือนกันเนาะ
เออบอกอายุเลยอ๋อ
<laughs> ตอนนั้นยังรุ่นอยู่เลย
เป็นยังไงบ้างพอได้มา
ครับ
หวนกลับมาแบบร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับรู้จักกันอยู่แล้ว
ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้มาเจอน้องอินอะไรเงี้ยครับว่าเขาจะแบบมาเซ็น GMM แล้วก็ไม่ได้เจอกันในบ้านนี้ใช่ก็ถือว่าดีที่น้องยอมมาเล่นกับพี่นะครับ
ดีแล้วเพราะว่าไม่มีใครคบเราแล้ว
ไม่มีค่ะคุณอะยังมีผมอะโอ้โหโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล่มาก
ไม่เลยไม่เลย
ใช่ครับ
มันเขินกันไหมเวลาต้องเข้าฉากคู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
NC อะไรใด
ผมไม่ค่อยเราอ่ะพี่เนอะ
ผมก็ไม่ค่อยมากกว่า
เหมือนเราก็จะมีความรู้จักกันอยู่แล้วแต่จะมีความเขาเรียกอะไรความแบบเฮ้ยจะไปทางไหนกันดีหรือว่าอะไรกันดียึกยึกยักยักอยู่เหมือนกันครับ
ครับ
ๆเออมันจะเขินนะ
ก็
อ๋อเหรอไม่ค่อยแต่ว่าบางทีพอจังหวะมันไม่ซิงค์อะมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เขิน
เยอะ
หน่อย
เยอะมากครับเยอะมาก
เออ เอออะถอดเออะถอดอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออ
ตอนแรกที่ว่าเรารับเรื่องวันดีวิทยาแล้วเราดูจากชื่ออย่างเดียวเราคิดว่า
อืม
มันเป็นซีรีส์ครอบครัว
น่าจะเบา
ครับ
เออเนาะ
ๆเบาๆเออ
วันดีวิทยามันเป็นซีรีส์
เนาะ ดู
เบาๆ
ครอบครัว
แบบว่าแบวแบวเออเบา
เบาๆแล้วเป็น comedy ด้วยผมคิดว่าสบายๆแน่พอเราไปถ่าย
ครับ
pilot ปุ๊บโอ้
โอ้โหไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
<laughs> มันค่อนข้างไหลไปไกลเหมือนกันนะครับ
ใช่แต่ว่ามันก็มีเนื้อหาสอดแทรกอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
ๆเออ อ๋อ
ก็คือแต่หนักที่สุดในชีวิตของเราสองคน
นั่นน่ะ
ถ้าของผมใช่ครับ
นี่คุณเขาแบบลงทุนไปแบบจ้างเทรนเนอร์แบบฟิตหุ่นเลยนะเขาจะเป็นคุณหมอสุดแซ่บให้ได้เขาจะไม่ยอมนักมวย
อย่างผมคงสู้น้องมวยไม่ได้นะฮะ
แต่สรุปสู้ได้ไหมของคุณเกรซเขาไม่ใช่ย่อยนะ
โอ้ย
คุณเห็นแล้ว
เขาก็ฟิตอยู่ตลอด
ครับก็พยายามฟิตให้มันดูเข้ากับบทนักมวยให้มากที่สุดอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมจะต้องไปมีปัญหากับ คุณหมอเต๋อพี่หมอปอนั่นเอง
พี่ปะปอ
เออ
ใช่ ครับเราก็เลยแบบอ่ะต้องเต็มที่ซะหน่อยไม่งั้นเราต่อยสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะครับตัวใหญ่เบ้อเริ่มขนาดนั้นใช่ครับ
ใช่
อย่างนี้ก็ต้องไปเรียนเลยของเรา
จริงๆก็จะพอมี skill ตั้งแต่เคยซ้อมมวยปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยจะพอแบบโอเคแล้วก็อาจจะแบบไปให้พี่ๆนักมวยมาคอยสอนบ้างอะไรเงี้ยครับว่าควรจะต้องทำยังไง
เออ เออได้ไหมคุณอินหุ่นส่วนเขา
โอ้พี่เกรทเขาแน่นอนอยู่แล้วฮะ
เออเนาะ
เขาบอกว่าอะไรนะวันนี้พี่ไม่ค่อยพร้อมเลยอ่ะพี่แบบบวมบวมพอถึงฉากถอยบนเป็นลูก
อืม
เปเวอร์อ่า
เลย
เขาก็เลยแค้นผมมันมีซีมันต้องต่อยมวยกันเขาเลยต่อยเข้าหน้าผมไปเต็มๆเลย
เออ เออ
เต็มๆเลยผมจำได้
<laughs> มือใหม่ผมเป็นคุณหมอ
ตาเกือบเขียว
ผมเป็นหมอผมมือใหม่ไงผมมือใหม่
อืม อ่าโอเคโอเคโอเค
อย่างนี้แบบเคมีความจิ้นความฟินจะเสิร์ฟแบบถึงแฟนคลับยังไงบ้างกับคู่เรากับเรื่องนี้อ๋อ
แค่ใน pilot นี่ก็แบบมาแค่มีแค่ใจก็มาแล้ว
ไปเลย
มาไหมฮะมาไหมฮะ
นะ มาอยู่มาอยู่
มาแล้ว
คือเราสองคนอ่ะจะคุยกันว่าเราไม่รู้อ่ะเพราะเรารู้จักกันมานานมากๆแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าแบบเอ้ยตัวละครที่เราตั้งใจเสิร์ฟออกไปอ่ะมันไปถึงคนดูขนาด
เออ
ครับ
ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราสองคนมัน
มัน
คือมองหน้ากันอะเราไม่รู้ว่าเคมีเราได้ไหม
ออกจะน่ารักเนาะเออ
แต่ ไม่จริงพี่ว่าอันนี้จริงว่าผมว่าไม่จริงผมไม่จริงิ
จร ง
พยายามตัว soft
อ๋อ
เออ
โอ้ยจริงโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออตั้งชื่อด้อมรอไปเลยไหม
เดี๋ยวค่อยฮะเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อย
ค่อยก่อน
ผมอยากให้เขาตั้งให้เรามากกว่า
ชื่อด้อมอ่ะเขายังไม่รู้หรอกเพราะขนาดโพอ่ะเขายังไม่ยอมเกต
อ๋อ
โอ้ยมันง่ายมากมันคือ
อินเลย
In Grace ครับ
อินเกรด
ผมได้ประกาศออกบนเวทีไปแล้ว
ใช่แล้วคือหน้าภาษาเราว่าไง
เออ
ก็ตอนผมบอกว่า In Grace พี่ถามไหม
ใช่เหรอ
<laughs> เกือบแล้วเกือบคว้าวิ่งขึ้นมาคว้าไหม
รอดูรอดูขอให้รอ
ครับ ครับผม
รอดูอ่ะฝากเลยจ้า
ดูครับ
ครับยังไงก็ตามนะครับพวกเราสองคนนะครับ
ครับ
ตัวแทนนักแสดงจากเรื่องวันดีวิทยานะครับก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ 2024 ได้ดูกันแน่นอนนะครับบอกเลยว่าครบทุกรสนะครับ romantic comedy ดราม่าแอคชั่นก็มีนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับเราแล้วก็นักแสดงอื่นๆเยอะแยะมากมายก็พยายามเต็มที่กับเรื่องนี้มากที่สุดนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอด้วยนะ
โอเคขอบคุณอินเกร
ขอบคุณครับ
ภาพนิ่งภาพนิ่งครับภาพนิ่ง
ครับ